สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งเนาะกับคลิปการคลิกนวลแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวล่างเนาะ ตัวดีนะครับเด่นวิ่งล่างนะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ สองตัว เด่นวิ่งล่างเนาะส่วนในการคิดคำนวณนะครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งหลัก10ล่างบวกกัน3ครั้งเท่ากับบวก3บวก6เนาะ มาเริ่มเลยนะครับ3บวกกัน3ครั้งเป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก2เป็น20 20บวก3เป็น23บวก6เป็น29นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมา3ตัวบนออก3 2 0 2ตัวล่างออก9 8นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ9บวกกัน2 3ครั้งนะครับ9 3 27 27บวก3เท่ากับ30บวก2เป็น32บวก3 35บวก6เป็น41นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 4 1 2ตัวล่างออก1 0นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณครับ1มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3 3บวก4ได้7 7บวก6เท่าดี7บวก3ได้10 10บวก6ได้16นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก8 3 5 2ตัวล่างออก0 2นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ0มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ8บวก3เป็น11นะครับ11บวก0เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก6 14บวก6กับ20นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก5 5 1นะครับ2ตัวล่างนะครับออก4 8นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ4มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ4บวกกัน3ครั้ง4 3 12 12บวก5เป็น17 17บวก5เป็น22บวก3เป็น25บวก6เป็น31นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก9 4 5 2ตัวล่างออก18นะครับเนาะ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ1มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกๆท่านเด้อนะครับเนาะ1บวกกัน3ครั้ง1 3ได้3 3บวก4ได้7 7บวก9 7บวก9เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก6เป็น25นะครับ เราก็จะได้ตัวเด่นนะครับคือ9กับ5นะครับเนาะ สถิตินะครับ ฮานอย เด่น วิ่ง ล่างวันที่ 13-1 2-2563 นะครับเนาะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคลิปคำนวณในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะ ขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ก็พอดีติดภารกิจนะครับเนาะก็เลยไม่ได้ลงให้เนาะต้องขออภัยสมาชิกทุกๆท่านนะครับเนาะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ไม่รบกวนเวลาเนาะขอให้ทุกท่านนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ